ให้ทหารใหม่ รายงานเวร เป็นภาษากลางรายงาน
กับผมพลทหารปิยพัฒน์ทูลแก้ว ได้มาเข้าเวรคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออก ผลัดที่1ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ภาษาเหนือ
กับผมพลทหารชนินเอี่ยมอ่อนเป็นเวรยาม คลังอาวุธปัตตีหนึ่ง ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาในรองปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติเจ้า
ภาษาใต้
ผมพลทหารปิยนาถ ติบชนะเป็นเวรหน้ากลางอาวุธกว้างทิศตะวันออกปัตติหนึ่งตั้งแต่เวลาตี 10ถึงตี 12ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ภาษายาวี
Saya Askar Sulaiman Patih Yadiga Setanapang Preston. Pangkat 1 di dalam masa pukul 10 sampai pukul 12. Masa tunggu land clear.
ภาษาอังกฤษ
I'm Privacy Technician Rung Sawat. I have duty operation since 10 p.m. until 12. During operation, the situation is normal, sir.
ภาษาจีน
你好，สุรศักดิ์สายเล่เขาชาเขาย่อหยีเขาชีซื่อ เขาชาเขาย่อหยีเขาชีซื่อ两个150，一个100，一二三四六块，嘿。
ภาษาตุ๊ด
ดิฉันพลทหารปาริศพงหลงเป็นเวรหน้าคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออกผลัดที่1เวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติค่ะ
ว่าไป
แรปเปอร์
ครับ กับผมพลทหารสวิตได้ภารกิจเฝ้าเวรหน้าคลังโยอยากบอกว่าผลัดที่1ตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนโยโยระหว่างยืนปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติดีครับ
ไอ้อ่าง
กระผมพลทหารสราวุธอีปองเป็นเวรไปวันหน้าที่เวรคลัง ปัดที่หนึ่งเวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ตบมือ ขอหยุด งอมาสอง งอมาสองงอมาสอง ดีมาก action